สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่การเชียร์ที่น่าอยู่ผมกันนะครับ และเกมเราชมวันนี้เกม Minecraft Pocket Edition 0.14.0 ตัวเต็ม อ้าวเจออีกแล้ว เย่วันนี้มาเจอกับผม แบบนี้ไม่เกี่ยวนะ แบบนี้ผมเป็น My Play นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้จะมาสร้างแมปเป็นเปิดเลยนะเขาเรียกว่าเปิดซีรีส์ Minecraft Let's Play Season 2 2 2 2 เห็นเรียกร้องกันมาเยอะแยะมากนะครับ ถึง Minecraft นี่เพราะว่าเจ็บคอช่วงนี้ ต้องกินน้ำอุ่นตลอดเวลาเลย เจ็บคอ ก็ขอกันมาเยอะนะครับสำหรับ Let's Play ว่าจะมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ห่างหายกันประมาณ1อาทิตย์เลยจากที่ลงคลิป100 subscribe ไปนะครับ1อาทิตย์เลยเพราะว่าไม่ว่างก็ต้องซ้อมรับเกียรติบัตรจบม.1 นะครับ แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับเข้าเรียนต่อครับก็กินน้ำก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า กด play new ไม่ใช่มาอยู่ที่นี่เลยเจ้าอะโอเค new adventures advent พ่ายแพ้ ต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ E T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  ทำเป็นสีดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่ทำเป็นสีละเฮ้ย Let's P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  L A Y เอ๊ะ ตัว A มายังไงเนี่ย S S 2 ดันกดดันนะ Infinity Survivor Seed จะไม่ใส่นะครับ ก่อนที่เราจะสร้างโลกเนี่ย หรือจะ create world เนี่ย ต้องกินน้ำก่อน <laughs> ไม่ใช่ เปียก เปียกในหมูฟังเลย ชิบหายแล้ว เราก็ต้องพนมมือ แล้วพูดว่า ขอได้ seed ดีๆเถิดดีๆนะ seed อะกด create world ไปน้ำเลอะเต็มหูฟังเลย โอ้ my god จะโล่งในขนาดนี้ เอาดินก่อน โอเค นี่คือจุดศูนย์กลาง spawn point นะครับ จุดศูนย์กลาง spawn ช้างแล้วเป็น spawn point โอเค จุดศูนย์กลางเรียบร้อยแล้ว ที่สูง ไม่ต้นไม้กูเลยเหรอ ต้นไม้สักหน่อยนะ เราจะสร้างบ้าน เขาเลยไหม Biome Forest Hill นะครับ ถ้าจะดูจากสภาพ น่าจะเป็น Forest Hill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  Oh my goodness น้ำเต็มหน้าจอเลย เราต้องใช้ไม้อย่างนี้กันใช่ไหม Oh my god เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ครับผม ตรงนี้เลย ขุดทางก่อน ตรงนี้แหละทางเข้าบ้าน โอเค We can สิ่งแรกที่เราต้องทำกันนะครับ คือการ มันกระตุกกระตุกเนาะ ลื่นขึ้นเยอะ คือการตัดไม้นะครับผม อุ้ยได้แอปเปิลเลย โอ้โชคดีจัด ผมมันใหญ่ไปว่ะ อีบ้า โอเค แค่นี้แหละประมาณนี้แหละ เพราะมือผมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มือก็เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ตัดไม้ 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 สิ่งแรกที่เราต้องทำในการเล่น Minecraft คือการตัดไม้ ว้าว ไม้นอน ไม้นอน นะครับ ย้ายมา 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 ปึ้ง เวลานั้นแหละ อันนี้เราเก็บไว้ นี่ตัวนี้ ต้องตัดตัวนี้ได้ นี่ต้องเปิดระดับนี้ คือแรกๆ เล่นครั้งแรกๆก็ต้องเป็นระดับนี้ก่อนเพราะว่า เรายังไม่ได้แบบว่า ชำนาญและช่ำชองอย่างนั้นนะครับ ตัดไม้ ตัดไม้ แล้ว20 อันแล้วเลิกดีกว่า 20 อันนะ 20 อันแล้วก็ไปขุดบ้านกันเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะถ้ามืดก่อนแล้วก็ ความซวยก็มาเยือน ใน part แรกเราจะไม่เน้นวิ่งนะครับเพราะว่า อาหารจะลดเร็วมาก ถ้าจะมีแค่นี้ก็กูก็ไม่เอาก็ได้นะ อุ้ยได้เขาเรียกว่าอะไรนะ sapling sapling แปลว่าต้นอ่อนของต้นไม้ป่ะ ใช่ป่ะที่เราแปลกันนะ ที่ผมแปลนะที่ ผมลองเดาๆแปลนะใช่ป่ะ แกะจ๋า ขอค่าหน่อย เย่ได้ขนแกะแล้ว ขนแกะนะไม่ใช่ขนอย่างอื่น เดี๋ยวมาคอมเมนต์อีก พี่ก๊อตจะลึง หูแกไม่ดีเองหรือเปล่าใช่ปะ หูดีแล้วมาด่าพี่ทะลึ่ง จับปาดคอซะ20 อันแล้วเย่ เดี๋ยวขอเก็บ sapling สักไปสัก 5 4 5ไปทำฟาร์มต้นไม้ครับ เก็บ sapling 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 ความจริงมันออกเสียงว่า slap slap ที่คำว่า slap ฮะ slapping slapping ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ภาษาไทยวันละ2 คำกับครูลิลลี่ ตรงไหนวะนี่ไงตรงนี้ เดี๋ยวผมกะว่าจะไปนี้นอกรอบดีกว่า ไป โอ้ยรำคาญแล้วเว้ย เคลียร์หญ้านอกรอบค่อยไปเคลียร์หญ้า แล้วกูจะวางไว้ตรงไหน hunger bar ก็ได้อะ โอเค ปึ๊บ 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 ปึ๊บควรจะมีดาบเลยนะ ไม่ครับจะมี achievement สิ่งที่ผมต้องการ แล้วไม่คิดจะมีหินให้กูเลยเหรอ หน่อยนะ มีหินให้สักหน่อยก็ได้นะไม่ได้หรอก มีหินให้กูหน่อยได้ไหม อาหารนี่ก็ลดเร็วเกิน เอาจริงดิ แกะจ๋า Wooden Sword คือนี้เว้ย ผมเจอ feed หนึ่งในนะใน Facebook อ่ะเขาบอกว่า เขาไม่เรียกว่าซอสนะครับ เขาเรียกว่า sword sword ที่แปลว่า ดาบพกนะฮะเขาไม่เรียกว่าซอสซอสนี่หมายถึงว่าพวก ซอส พวก มะเขือเทศพวกนี้พวกซอสพริกใน KFC พวกนี้เขาเรียกว่าซอส ผู้พันซอสอ่ะ เคยดูเรื่อง Man of Steel ป่ะนั่นแหละผู้พันซอส เลย ไม่อ่านว่าซอสนะไม่อ่านว่า sword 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 มันแปลกๆเนาะ sword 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 เอ้นี่กูเป็นชาวต่างประเทศเลยเนี่ย ทุกคำทุกตัวอักษรนี้ ชัดเจนทุกอักขระ ฉันแอบฟัง ช่วงนี้ก็ปิดเทอมกันแล้วทำอะไรกันดี live stream ก็หายไปประมาณ live stream นะ หายกันประมาณ700ชาติก็ ไม่ได้ไลฟ์กัน กี่เดือนแล้วอะอุ้ย อยู่นี่ ก็ไม่ได้ไลฟ์กันเกือบจะ2 เดือนแล้วเนาะหรือเกินแล้ว มากกว่า2 เดือนแล้วหรือเปล่าที่เราไม่ได้ไลฟ์กันเลยอะ ได้ปะ คือไม่ได้หยิ่งก็คือแบบว่า ไม่มีเวลาจริงๆอะ เฟอร์นัน เฟอร์เดลกัว ปุ๊ปุ๊ โอ้ย เอ้ย ตรงนั้นแหละ สร้าง ปึ๊ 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 ดาบดาบดาบสักสองอันแม่งเฮ้ยมีดาบดาบทั้งดาบจื้อ ปึ๊บปึ๊บเป็นดาบอันนี้ก็เป็นที่ขุดผมเห็นถ่านอยู่ด้านบนใช่ไหมไปขุดถ่านก่อน ถ้าเรา part นี้จะได้เตียงครบแล้วหรือเปล่าแล้วเราค่อย จบ part กัน นะครับ ยังไงดีกว่า เขาไปทำนอกรอบดีไหมฟาร์มต้นไม้ก็ไม่ได้สำคัญแล้วนะ นั่นไงทานทานทาน ขอบคุณที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนนั่นมันไม่เอาถ่านของ Big Ass ถ่าน เวลหนึ่งแล้วเย่เวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง ทาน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  ทาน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  ทาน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  เดิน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  อยากขึ้นไปสำรวจมากเลยอะรอ part หน้าดีไหม อู้เจ็บเจ็บเจ็บ แกหายไปไหนกันหมด กี่โมงแล้วพระอาทิตย์อยู่ไหน พระอาทิตย์อยู่ไหน กี่โมงแล้ววะ อุ้ยเย็นแล้วเอ้ย กลับบ้านเรา รักรออยู่ บ้านเลย เรียกว่าซ่องยังไม่ได้เลย หยาบคายมาก สร้างท็อตกันไหม สร้างท็อตสักกัน แล้วเราก็รีบเร่งขุด กว้างก็ เอาตามที่อยากจะทำกันนะก็ เดี๋ยวจะให้ SEED ไว้ ด้านล่าง description นะ ให้ไปสำรวจกันเต็มที่เลยนะ ขออย่างหนึ่งได้ปะ อย่า spoil ได้ไหม เขาขอแค่อย่างเดียวแหละ อย่า spoil นะ ถือว่าเขาขอ จะไปสำรวจอย่างนี้ได้แต่ว่าอย่า spoil ผมขอแบบว่า สำรวจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองได้ปะ ปุ๊บ วางแม่งอย่าเข้ามานะ ปุ๊บ วางรถ ก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นแป้นเหยียบประตูแป้นเหยียบ1 2 3 4 5 6 7 8 9สัก15 16 10 10 11 12 13 14 15 16โอเค แค่16พอเนาะ16 16ปุ๊บ ถ้าอันนี้16 16คูณ16 16หาร2 16 16 2 2 5 12 12 4 4 2 8 16ประมาณ2 6 2 12 2 2 3 32จะขุดไป ขุดประมาณ8แล้วกัน1 2โอ้ยเกลียดกาเวล เดี๋ยวค่อยมานี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปขุดนอกรอบ เอางั้นตรง16ตรงมาทางนี้18นะเดี๋ยวก็ part หน้าเราก็จะมานี้กัน เจอแกะแล้วแกะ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  Creeper Creeper กูขอโทษ Creeper เข้าบ้านเข้าบ้าน กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว Creeper Creeper ออกไป Creeper ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ก็เดี๋ยว พาสร้างฟาร์มต้นไม้กันแล้วก็ไปสำรวจ world นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ เฮ้ยเดี๋ยว seed เลข seed ก็จะทิ้งไว้ที่ด้านล่าง description นะครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับ See you later. Bye bye.
And I